ขอบคุณครับอู้อร่อยจังเลย
ป้าตา กัดไปเยอะเลยมันหก
อืม อืมเจ๊วันนี้มาดูอะไรลูกกวาง โอ้
เจ๊ ไหนกวางชี้สิ
อันนี้เยอะกว่าที่โลตัสอีกเนาะ
ใช่
ดูสิแม่หมีแต่งตัวสวยอีกแล้ว
เฮ้ยกวางมันนั่งเลยอ่ะมันไม่กลัวคนอ่ะ
อืม แต่แสดงว่าที่เนี้ยเขาให้อาหารดีมันเลยไม่ค่อยแบบว่าเล้าหรือเนาะ
ใช่ไม่อดอยาก
อืม
เจ๊ป้อนอาหารกวางไหม
ไม่เอา เพื่อนเดี๋ยวเขาเอาไอติมให้หรอก ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มันดูตาเหลือกเลย ตามันโตอ่ะ
ตัวนี้ใส่หิว ตัวนี้หิวสวัสดีครับ เจ๊สวัสดีครับก่อน
น่ะดูตาโตปวกเลย
สวัสดีกวางก่อนลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายกวางก่อนแล้ว
บ๊ายบาย อ่ะไอติมไอเจไอติม
อ่ะกินกิน ไป
ไปดูอะไรอีกดีนะคะ ดูเที่ยวเด่น
น่าน
น่าน
ดู skeleton อันนี้ก็ได้ วันนี้เราก็ จะกลับกันแล้วนะครับ เจเจสนุกไหม เจบอกว่าสนุกมากครับ สนุกไหมแม่มีสนุกไหมครับ
สนุกค่ะ แล้วฟ้าสนุกไหม
สนุกมากๆเลย ได้ไปทำบุญด้วย
เย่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  เห็นไหมพ่อจริงๆเขาคิดบทเก่งนะเขาไม่เคยเงียบเลยอะ
อืม ใช่ แต่พี่เขินไงพี่ก็เลย ไม่รู้จะพูดอะไรดี
ดึงดึง ดึง
อันนี้ไม่เหมือนบ้านหลังเมื่อกี้เลย
ดึง ดึง
อู้ เจ๊กินหมดแล้ว เอ้ยเก่งจังเลยไป เก่งมาก งำงำงำ อย่าไปทิ้งอะไรทิ้งในไหนลูก
ทิ้งใส่ถังอะไร
พูดไม่ได้ <laughs> ทิ้งใส่ถังค่ะ อย่า ว้าวเย็นเย็น เย็นลง
อ่ะยังไม่จบคลิปเหรอ
ยังครับ คลิปเราต้องยาวๆหน่อย
<laughs> ให้ดูทีลูก เราอาบน้ำเสร็จอะลูกยังคลิปยังไม่จบเลยอะ
ใช่ เดี๋ยวจะล้างมืออะไรก็ล้าง ปากให้ลูกก่อน
วันนี้เจไปเที่ยวไหนมาบ้าง ไปวัดม่วง
ไปวัดม่วง
แล้วก็หอบ้านควายมีบ้านทรงไทยสวยไหม
สวยมากเลยครับ
เอเจชอบบ้านทรงไทยไหมลูก เด็กอ่ะเขา ไม่รู้หรอกเนาะ ว่าทำไมบ้านถึงไม่เหมือนกัน
อืม
อุ้ย
เจก็จำแต่สัตว์แหละจำแต่สิ่งที่ชอบ
ดึง ดึง
แค่มีของกิน มีแม่มีก็พอแล้วไอเจบอก
กิเลนกิเลนกิเลนอ่ะ เรียน นวดแผนไทย
อืม หายใจเริ่มแรงเริ่มหอบ
ทุกคนเคยไหมคะ ที่อุ้มลูกไปด้วยเดินไปด้วยพูดไปด้วย ทุกคนเคยไหมว่ามันเหนื่อยแบบไหน
โอเค วันนี้เราก็จะจบคลิปกันแล้วนะครับ
bye bye เจ bye bye ก่อน
เจบ๊ายบายก่อนเร็ว
bye bye
บ๊ายบายควายก่อนบ๊ายบายควายก่อน นู่นนู่นควาย เห็นไหม บ๊ายบายเร็ว
bye bye
บ๊ายบาย โอ้โหบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายนิดเดียวพอ